ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่สวนร้างบ้านขยงเก่านะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ ก็มีชาวบ้านนะคะ มาเซ่นไหว้ตายายเจ้าที่นะคะ ที่สวนร้างนะคะ เนี่ยนะคะ บรรยากาศนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าที่ต้องมาเซ่นไหว้นะคะ ตอนนี้ก็ชาวบ้านนะคะ รวมตัวกันกำลังเดินเรื่องนะคะ เดินเรื่องที่ว่า สวนของปู่ย่าตายายสมัยก่อนนี่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นที่เขาทำน้ำเขื่อนทับที่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ วันนี้ก็เลยมาเซ่นไหว้บอกตายายนะคะ กำลังจะเดินเรื่องนะคะ ให้รัฐบาลช่วยเหลือนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ บรรยากาศนะคะ แล้วก็วันนี้แอดก็ถือโอกาสนะคะ ถือโอกาสมาจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ แล้วก็ขอโชคขอลาภกับตายายเจ้าที่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้ตายายจะให้ตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็การขอก็จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะ ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ชาวบ้านนะคะกำลังช่วยกันเซ่นไหว้นะคะ ที่สวนร้างบ้านขยงเก่านะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนปู่ย่าตายายก็อยู่ที่นี่นะคะ ท่านผู้ชม ก็เซ่นไหว้ตาเขื่อนยายเขื่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาจุดธูปเสี่ยงทายที่ต้นไม้นะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าขอต้นไม้ต้นนี้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูนะคะ มาขอโชคเป็นครั้งแรกนะคะ ท่านผู้ชม ที่ต้น อ๋อ อันนี้ต้นอะไรเนาะเนี่ย ฮะ เรียกต้นอะไร
ដើមសំរង គេថាអីបងចាស់ទៀន
ដើមសំរង แม่
ต้นสำรอง
ต้นสำรอง คุณป้าบอก แอดก็เรียกไม่ถูกนะคะ เนี่ยนะคะ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ มีการมาเซ่นไหว้ตายายสวนร้างบ้านขยงเก่านะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
មនុស្សចាំងគេមកចាំងនោះ មើលសបានចាំង
นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่างวดนี้ตาเจ้าที่จะให้ตัวไหนกันนะคะ
มาเส้นนะ มาเส้นให้หนู
ค่ะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นตัวเลขธูปเสี่ยงทายพร้อมกันนะคะนี่นะคะมีแต่นักเสี่ยงโชคกันทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ มีแต่ผู้อยากจะโชคดีกันนะคะนี่นะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยมาทำอะไรกันเนาะคุณพี่คะโอ้ยคนนั้นสวยกว่าเพื่อนเลยเสื้อเหลือง
สาวแต่งหน้า
โอ้ทำอะไรอยู่คะ
มาหาหวย
กำลังจะดูเลข
โอ้ดูเลขเนาะ นี่นะคะโอ้ยตัวเลขขึ้นแล้วเนาะ
หวยได้เลข
นี่นะคะท่านผู้ชมขอโอ้ย เลข6ใช่ไหมเนาะเนี่ยนะคะจุดธูปเสี่ยงทาย
อย่างติงเลยแน่เลย
เลข6หรือเลข8เนาะ คุณพี่เห็นตัวไหนอ่ะ
กำลัง
พี่เห็นเลข0เด้อ
ข้างบนบอก
ข้างบนน่ะ
บนเป็น0บอก
สมบัติ
มองเห็นว่าไง
ตาเด้งกี่เธอ
น่าจะเป็น6หรือ8นี่แหละ
ตัวที่หนึ่งนะ6ตัวที่สองอาจจะเป็น8นี่นะ
ก็ให้ FC ส่องไปด้วยกันนะคะว่าจะมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะ นี่นะคะโอ้ยแอดว่าน่าจะเป็นเลข6นั่นแหละ
เจอตัวหนาตี
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่2กันนะคะ
เฮ้ยเนี่ยก็รถโต
นี่นะคะ
ตัวมุนตนาเมื่อเลย
ได้เลขอะไรบ่ยังไม่นั่นนะยังไม่ชัดนะ มันเต้นแช่บันมุยเฮ้ย6บ่
8 8เลยเนี่ย ไม่8ก็9 9เลย
8เนาะ
จ้า
เนี่ยนะคะ68นะคะ ตัวแรกน่าจะเป็นเลข6นะคะตัวที่2น่าจะเป็นเลข8นะคะ
แล้วแต่ดวงไอ้น้องกี่เคยเจริญน้องเคยไต่กันแล้วแต่ดวงกี่ ยายราเกิดยายรามเกิด 8ตัว8
8
8
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่3กันนะคะ
ติงเฮ้ยติงเฮ้ย ติงเฮ้ยติงเฮ้ยกี่วันเลยเฮ้ย
ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าการส่องการมองก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะท่านผู้ชม แต่แอดเชื่อว่าตายายจะเจ้าที่จะให้โชคแน่ๆนะคะเพราะว่าที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะท่านผู้ชมเป็นสวนร้างบ้านระยองเก่านะคะก็เจ้าที่อยู่เยอะนะคะ
เนาะไอ้นข้างเรือเนาะ
เลข6 6 8มาลุ้นตัวที่3กันเนาะพี่เนาะ
นี่เลขข้างหน้าก็สวยแล้วเนาะ
หน้าเส้นนะ
แต่ยังกลัวเลยนะ อ๋อ
นี่น้องมุ้ยเอง
เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่ 3กันนะคะ
จับบานพิตากันจับไปจับ เนาะ ไม่ก็ได้นะตรงนี้ โอ้ยไม่ยอมเต้นน้ำพอดหนู จะทับพอดให้เบิ้ลตั้งเองเจี๊ยเอง
ใจเย็นๆลูกหลาน
ชวนลุ้นน้ำเจ็บ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่3กันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
680 690
เดี๋ยวแอดจะส่งแบบชัดๆให้ดูไปเลยนะคะ
ยิ้มเมื่อบานมุยดมตอนไอ้มุยดมไอ้นู่น
นี่นะคะ
ไม่ได้เอามาเลยสักบาท
อุ้ยตัวเลขขึ้นชัดแล้วนะคะ ท่านผู้ชม
ใครมีบาทนึงยืมก่อนนี้ เออยายเนียน
680 นะคะ
ไปตามอ้อยบานมุยดมมั้บาทนึง
3 ตัวตาเจ้าที่ให้680นะคะ
680
80งวดนี้มีศูนย์แน่ๆงวดนี้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใครชอบศูนย์อะไรก็จัดไปเลยเนาะ
เลขศูนย์
ศูนย์ค่ะเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม680นะคะแล้วก็
ป้า น่ะ
ตัดเล่นได้มี68 86 80 08แล้วก็
นี่บานเฮ้ย
60 06นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
90 6มันกลับหัวเป็น9ได้เด้อ
6กลับหัวเป็น9ว่าจะจัด 90 นั่นแหละงวดนี้
จำไม่ได้หรอก ชอบ90
นี่นะคะ ชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่างวดนี้นะคะ ก็มาขอเป็นงวดแรกครั้งแรกนะคะ ส่วนตาจะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่ตาเนาะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะ แต่แอดเชื่อว่าตาก็น่าจะสงสารในชาวบ้านตาดำๆเนาะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel นะคะ ที่ได้ติดตามตัวเลขธูปเสี่ยงทายในวันนี้นะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุนะขยา